ค่ะสำหรับประเด็นหลักในวันนี้นะคะ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพลอากาศเอกประจินจันตองนะคะ ก็ได้พูดภายในงานเสวนานะคะ ว่าต้องการที่จะขับเคลื่อนให้ท่าอากาศยานของไทยเรานะคะ เป็นฮับหรือว่าศูนย์กลางของทางอาเซียนนะคะ เพื่อรองรับการเปิด AEC ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะคะทั้งนี้ประเด็นหลักๆค่ะก็ยังมีการพูดถึงนะคะ เรื่องของการที่จะใช้ สินทรัพย์ต่างๆนะคะของท่าอากาศยานไทยเองค่ะให้เป็นประโยชน์ แล้วก็สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ในงานนะคะก็จะมีการเชิญองค์กรต่างๆนะคะภายในองค์กรของทอท.หรือว่าท่าอากาศยานไทยนะคะมาร่วมเสวนานะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกองทัพอากาศกระทรวงคมนาคมกรมธนารักษ์นักลงทุนแล้วก็รวมไปถึงผู้แทนจากสายการบินด้วยค่ะ แล้วก็ประเด็นสำคัญนะคะที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะได้บอกเอาไว้นะคะก็คือในวันจันทร์หน้าค่ะทางทอท.เองนะคะก็จะมีการหารือกับทางสภาพัฒน์ค่ะถึงความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างสุวรรณภูมิเฟส 2ที่คาดว่าน่าจะมีการเริ่มก่อสร้างได้เดือนมีนาคมปีหน้าและในวันพุธที่จะถึงนี้นะคะก็จะมีการนำ เรื่องเสนอต่อบอร์ดด้วยนะคะในเรื่องของการวางแผนระดมทุนระยะยาวแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งสำคัญนะคะที่หลายๆคนก็จับตาดูอยู่นะคะก็คือเรื่องของการที่จะวางแนวทางค่ะที่จะแบ่งส่วนของสนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินอุตภเปานะคะที่จะมาใช้ในเชิงพาณิชย์ก็จะมีการหารืออีกสัก 2-3 รอบนะคะแล้วก็จะมีความชัดเจนที่จะเปิดให้ใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ประมาณมีนาคมปีหน้าด้วยค่ะ